ทำนายทายทักดวงคู่ใดที่อยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวย มาฟังกันนะคะว่าปีนักษัตรปีใดอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง คู่ใดบ้างที่อยู่ด้วยกันแล้วดวงยิ่งเสริม สนับสนุนและช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ลองมาเช็คกันเลยนะคะว่าปีนักษัตรของคุณควรคู่อยู่กับปีนักษัตรปีไหน คนเกิดปีชวด ปีนักษัตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็จะมีปีวอก ปีมะโรง ปีมะเมีย ปีฉลู ปีนักษัตรปีฉลู ปีนักษัตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวย มีปีระกา ปีมะเส็ง และปีมะโรง ท่านที่เกิดปีนักษัตรปีขาล ผู้ที่อยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีปีจอ ปีมะเมีย และปีมะแม ส่วนปีเถาะ ปีนักษัตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คือปีกุน ปีมะแม ปีมะเส็ง ท่านที่เกิดปีมะโรง ปีนักษัตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีปีฉลู ปีระกา ปีชวด ปีวอก สำหรับผู้ที่เกิดปีนักษัตรปีมะเส็ง ปีนักษัตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และช่วยให้เจริญรุ่งเรือง ก็มีปีฉลู ปีระกา ปีเถาะ ปีกุน ผู้ที่เกิดปีนักษัตรปีมะเมีย ปีที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือ ปีชวด ปีวอก ปีขาล ปีจอ ผู้ที่เกิดปีมะแม ปีนักษัตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อยู่แล้วร่ำรวย มีปีขาล ปีจอ ปีเถาะ ปีกุน ท่านที่เกิดปีนักษัตรปีวอก ปีนักษัตรที่อยู่ด้วยกันในร่ำรวย ช่วยเหลือกัน เกื้อกูลกัน มีปีชวด ปีมะโรง ปีมะเมีย สำหรับผู้ที่เกิดปีระกา ปีนักษัตรที่จะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นแรงผลักดัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดี คือปีฉลู ปีมะโรง ปีมะเส็ง สำหรับผู้ที่เกิดปีจอ ปีนักษัตรที่เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคนที่คอยช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน มีปีขาล ปีมะเมีย ปีมะแม ผู้ที่เกิดปีกุน ปีที่ช่วยเหลือเกื้อกูลและสนับสนุนส่งเสริมกันและกันอย่างดี มีปีเถาะ ปีมะเส็ง ปีมะแม อย่างไรก็ดีนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ตรงตามที่ตำราว่าไว้ ก็ขอแค่ทำดีต่อกัน ชีวิตคู่ก็สามารถอยู่ยั่งยืนได้เช่นกัน เกื้อกูลได้เช่นกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ